อ๋อการจะดูจิตได้นี่ต้องมีสมาธิก่อนนี่ต้องมีสติก่อน ถ้าไม่มีสติไม่มีสมาธินี้ตามจิตไม่ได้ไม่รู้จิตอยู่ที่ตรงไหน แล้วเวลามันไม่ดีจะหยุดมันยังไงก็หยุดมันไม่ได้ เช่นเวลามันเกิดอาการพยศขึ้นมาเกิดอาการเสียใจเกิดอาการโกรธขึ้นมา ถ้าเราไม่มีสติไม่มีปัญญาเราจะ หยุดมันไม่ได้ เราจะไม่รู้เสียด้วยซ้ำไปว่ามันอยู่ตรงไหน เราจะไปดูเวลาเราโกรธนี่แทนที่จะจะเห็นจิตกลับไปเห็นคนที่ทำให้เราโกรธ เราก็อยากจะไปทำให้คนที่โกรธเรานี้ เขาเสียหายเดือดร้อนขึ้นมา ซึ่งความจริงแล้วมันเกิดจากจิตเราไปยุ่งกับเขาเองไปยุ่งกับเขาแล้วทำให้เกิดความโกรธขึ้นมา ถ้าเรามีสติมีปัญญามีสมาธินั่นเราถึงจะเห็นว่ามันอยู่ในใจของเรา และเราต้องกลับมาหยุดที่ใจของเราไม่ใช่ไปหยุดที่คนที่เขาทำให้เราโกรธ งั้นอย่าเพิ่งไปดูจิตตอนนี้ดูจิตไม่ทันไม่มีเครื่องมือ ต้องหยุดจิตก่อนด้วยสติด้วยพุทโธพุทโธ เมื่อหยุดจิตแล้วทีนี้เวลาจิตเริ่มเคลื่อนไหวก็จะเห็นชัดเจนขึ้นมา